กูเอาขนมให้เธอไปเคี้ยวอ่ะ She was on มาเลยอ้วกแตกตอนรถเลี้ยวอ่ะอยู่ในบ้านกูแค่ trap แต่มาข้างนอกกูแค่เที่ยวเห็นกูหน้าตาอย่างงี้มึงคงไม่รู้ว่าพวกกูเปรี้ยวอ่ะ feel แบบพี่โน้ตมีใครอยากเดี่ยวเปล่า มีใครอยากเห็นกูจับไก่และกูเหนียวเปล่าเฟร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 ่าได้สัชอบประสางแต่ถ้ากูยิงมึงจริงครอบครัวมึงคงจะเศร้ายาว
มึงเศร้าไปเลยดิ
นะ เอ้ย I ain't got time for that ถึงแม้ว่าหุ่นของกูไม่ดีแต่ในกระเป๋ามีมากกว่า
ช่างแม่ง
six rack
cash
กูมี Glock สิบเจ็ด
พวก พวก
You should quit rap I heard your music shit cap ฮะกลับมาที่เรื่องกูอดีตกูนั้นเคยโดน scam และขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูได้รู้จักสเกล
เดี๋ยวเปล่าแม่งโคตรจะบ้าเลย ขอบคุณพระเจ้าเว้ย
และกูบอกกับครอบครัว I'm still going ham
ต้องไปให้สุดเลย
กูมีนาฬิกาแต่เวลามันเดินไปโคตรเร็ว
ทำไมวะ
ฮะ yeah กูไม่มีพักผ่อนกูไม่ได้ชื่อเจวัดดอนมึงกลับไปพักก่อนและกูคือเด็ก
ไม่มีพักผ่อน คุยเหอะ
one million บาทแต่ one mil นะมันคือภาคต่อและถ้ามึงอยากมีเรื่องกับเจกูบอกไว้เลยมึงพลาดน้องฮะคนในครอบครัวเขาคิดถึงกูกูเลยต้องกลับบ้านก่อน
มันชัวร์ดิ กูต้องกลับไปนาแกเว้ย
ฮะ คนเขารู้ว่าเด็กอายุ ยี่สิบ อย่างกูทำได้เป็นล้าน น้อง
I done touched me already.
ฮะ ถ้าพวกผู้หญิงไม่รักกูจริงกูจะไม่พาเธอไปที่ร้าน ทอง
Had to kick the bitch out for real.
อ่ะ และที่เธอชอบอาขาเพราะเธอรู้ว่ากูมีเงินเป็นล้านยัดเคเธอบอกเธออยากจะรักแค่กูคนเดียว
No.
เธอบอกว่าผู้ชายคนอื่นมันไม่เกี่ยวอ่ะยัดเคเธอบอกว่าคนอย่างนี้มีกูคนเดียว
Yeah.
แต่งตัวเท่รถแรงเขาจะเฟี้ยวอ่ะกูเอาขนมให้เธอไปเคี้ยวอ่ะ She was on มาเลยอ้วกแตกตอนรถเลี้ยวอ่ะอยู่ในบ้านกูแค่ trap แต่มาข้างนอกกูแค่เที่ยวเห็นกูหน้าตาอย่างงี้มึงคงไม่รู้ว่าพวกกูเปรี้ยวอ่ะ
Huh. I put them choppers out, pull up to your mama house. We don't do no drive-bys, boy, you know we hopping out. Bah, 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 bah. That's that chopper sound. Treat them boys like bowling pins, we gon' knock them down. We got a lot of rounds, we got a lot of pounds. I can pull up, get a lot of chopsticks from Chinatown. My chopper knocked down the building. I've been getting millions with my nigga millions. From Detroit to Thailand, we the realest. Got these niggas in they feelings, we just chilling. I ain't done hustling, gotta stack it to the ceiling. I gotta turn my one hundred to one million. Let's play big bank, take little bank. Young nigga, never been a hoe, and I still ain't. Pull up to the party with the army, I got real rank. Took the two two threes to Toronto, this a real Drake.
<coughs> ดีครับ ดีครับเพื่อนๆคิดถึงกันไหมครับเพื่อน ผมคิดถึงทุกคนนะ อืม มาช้าแต่ชัดเจนนะครับ อ่าจะเข้าไปหน้าเกมมาช้าแต่ชัดเจนนะครับ มาช้าแต่ชัดเจน มาช้าแต่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆอ่ะเหี้ยผิดทางครับ มาช้าแต่ชัดเจนนะ ผมซื้อแชมเปี้ยนไปแล้วนะครับนี่ครับ แชมเปี้ยน เอาเก็บค้างไอ้เหี้ยเอา แล้วเกมไม่ค้างตลอดเลยพี่เลย โอ้ยโอ้ยหลักหลัก เอ้ยคอมเป็นเหี้ย โอ้ยได้ละ หรือเปล่า แหลกชิบหายเลย ตีมทีนี่โคตรจะแหลกไอ้เหี้ย ไม่เป็นเหี้ย มาให้หายคิดถึงครับเพื่อนๆ
My ultimate's ready.
ก็ผมไม่ได้ stream มาสามเดือนแล้ว มาให้ต้องหายคิดถึงนะ พี่จะเปลี่ยนตัวแล้วแบบ โอ้ยแหลก เฮ้ยมันแหลกเหี้ยอะไรวะ โอ้โห โอ้ยแหลกชิบหายเลย แหลก แหลกเหี้ยอะไรวะ ไปดูปิงแบบ โอ้ยค้างค้าง เป็นไรวะ ชัดเจน เช็คอะไรอ่ะ คอมเป็นเหี้ยอะไรวะน้อง เอ่อ เออ โอ้ย
ดักน้อยมาดักน้อยมาชวนดักน้อยมาเล่นดีกว่า สวัสดีครับ
โอ้ย โอ้
ดักน้อยรหัสเปล่า มีอยู่
เชี่ย
มีมีมีรหัส
อ๋อโอเคโอเค
พันหน้า
ดิดเปล่าดิดเปล่า
อ๋อ
หรออัดปาร์ต
ว่า ว่า
ช่วยด้วยยิงไม่โดน เออ
เก็บกู stream
ยิงเหมือนตดหมาเลย
ไม่เกี่ยวกู stream อยู่เนี่ยตอนเนี้ยกู stream อยู่
ก็ตีมา
ใน YouTube อะเน็ตกากที่ตอนเนี้ยเป็นอะไรเหี้ยอะไรไม่รู้
ไหน
กดกดเลยยังแหลกกด เน็ตกากจะลงมาแล้วไอ้เหี้ยเน็ตกาก
มาช้าแต่ชัดเจน
ตอนแรกก็ปกติแหละแต่พอเข้ามาแล้วเน็ตไม่กลางเลย
อ๋อเห็นละ เดี๋ยวรอไอ้ดักน้อยก่อน
ดักร้อยเล่นเหรอ
เออ
มึงมึงช่วยหาดิ
โอ้ย stream มี delay ด้วยวะ
เออดีดิ
ได้รอแป๊บ
เอาจากน้อยเข้าดีดิ
เรียกแบนเนอร์ YouTube
วิธีการลบไปนะครับนะครับไปนะครับ ส่วน interrupt moderation นะครับ ปิดไปนะ
เออ มึงซื้อแชมเปี้ยนจากแม็ก แม็ก แม็ก
โอ้ไม่ดับมายังมายัง
ซื้อซื้อแชมเปี้ยนยัง
ยังเลย
กูซื้อละ
ซื้อมาแต่ถ้าเกิดซื้อมาแต่ อาร์ อาร์ ไอ อัพอะมันก็ไม่พออยู่ดี
กูซื้อไปละแชมเปี้ยน
อ่ะซื้อแล้วเหรอ
เออเนี่ย
ไหน <laughs> แค่เพียนเออเหมือนอยู่นะ
เอาไปเล่นเลยแล้วก็ แม่งแพงจัดเลย ขนาดลดราคา
อ้าว
ผมดักน้อยออกเกมเลยสงสัยยิงไม่โดนวันนี้ อ๋อแต่น่าจะเปลี่ยนรหัสเอ้า ไม่แล้วมันเปลี่ยนรหัสแล้วมันจะฮะ
อะไรวะ
แล้วมันจะเข้าตี้เรามายังไงหรือมันมี party code
ไม่รู้มัน เฮ้ยครับก็มา live stream มา
ดักน้อย
live stream แค่สิบนาทีครับแค่นี้ครับเจอกันครับ